Football แต่ถ้าเป็นฟุตบอลคำนี้นะคะ คนอเมริกันเขาจะหมายถึงอเมริกันฟุตบอลค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำฝนจากช่องหนูฟินอินเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะมีประโยคแล้วก็มีคำศัพท์เกี่ยวกับกีฬามาฝากค่ะ Sport กีฬา Do you like sport? คุณชอบกีฬาไหม What sports do you like? คุณชอบกีฬาอะไร กีฬาที่เล่นคนเดียว หรือกีฬาประเภทรายบุคคล Individual sport กีฬาประเภททีม Team Sport เดี๋ยวเรามาดูกีฬาที่เล่นแบบเดี่ยวๆ หรือเล่นเป็นรายบุคคลกันค่ะ กีฬาที่เล่นเป็นรายบุคคลประเภทแรก Taekwondo Boxing มวย Archery ยิงธนู Bowling โบว์ลิ่ง Cycling Biking ปั่นจักรยาน ถีบจักรยาน Badminton แบดมินตัน Fencing กีฬาฟันดาบ Golf กีฬากอล์ฟ Weightlifting ยกน้ำหนัก Gymnastics ยิมนาสติก Equestrian กีฬาขี่ม้า Shooting กีฬายิงปืน Tennis เทนนิส Wrestling มวยปล้ำ ทีนี้เราก็มาดูกีฬาประเภททีมกันบ้างค่ะ Team Sports กีฬาประเภททีมประเภทแรก Soccer ฟุตบอล Football แต่ถ้าเป็นฟุตบอลคำนี้นะคะ คนอเมริกันเขาจะหมายถึงอเมริกันฟุตบอลค่ะ Ice Hockey ฮอกกี้ค่ะ กีฬาประเภทนี้บ้านเราอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ เพราะว่ากีฬาฮอกกี้เนี่ยมันต้องเล่นบนลานน้ำแข็งค่ะ Basketball กีฬาบาสเกตบอล Volleyball กีฬาวอลเลย์บอล ทีนี้เราก็มาดูกีฬาฤดูหนาวและก็กีฬาทางน้ำกันบ้างค่ะ Winter and Water Sport ประเภทแรก Downhill Skiing การเล่นสกีลงเขา Snowboarding การเล่นกระดานลื่นหิมะ Sailing กีฬาเรือใบ Water Skiing สกีน้ำ Surfing การโต้คลื่น Scuba Diving การดำน้ำด้วยเครื่องประดาน้ำ แล้วคุณล่ะคะชอบกีฬาหรือเปล่า Do you like sport? Yes, I do. ใช่ ฉันชอบกีฬา หรือถ้าตอบยาวหน่อยก็ตอบว่า Yes, I do like sport. แต่ถ้าเราไม่ได้ชอบกีฬาล่ะ No, I do not. ไม่ ฉันไม่ชอบกีฬา หรือถ้าตอบแบบยาวหน่อยก็ No, I do not like sport. ไม่ ฉันไม่ชอบกีฬาหรอก แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบกีฬาหรือเปล่า สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม น้ำฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ